สวัสดีค่ะ วันนี้บีจะมาแนะนำการเก็บต้นหอมไว้ทำกับข้าวนานๆนะคะ เป็นเดือนเป็นเดือนก็เก็บไว้ได้ค่ะ 2-3 เดือนก็เก็บไว้ได้ <laughs> ถ้าเราไม่กินหมดก่อนเนาะ โอเค อันนี้ต้นหอมที่คุณย่าให้มามันเยอะมาก ก็เลยจะต้องเอาเก็บไว้ จะได้ไม่ต้องซื้อ โอเค หั่นไว้ค่ะ หั่นขนาดที่เราทำกับข้าวเลยนะคะ ใส่ถุงค่ะ นี่ ไม่มีเน่าแน่นอนค่ะ ซื้อมาแล้วก็ทำไว้แบบนี้เลย เวลาเราจะทานเราก็แค่เอาออกมา โอ้ย ไม่ชอบหั่นหอมหรืออะไรกับหอมเลยนะ เดี๋ยวก็ร้องไห้แสบตา เดี๋ยวจะแบ่งไว้ทำส้มผักกินด้วย เนาะ เดี๋ยวที่เหลือจะเอาไว้ทำส้มผักกิน อันนี้น่าจะเป็นหอมแบ่งเกาหลีนะคะ คือมันต้นใหญ่มากแล้วเก็บหัวไว้แล้วด้วย ย่าถอนมาทั้งหัวเลย น่าจะคุณเพื่อนคุณย่าให้มา เสร็จแล้วค่ะ คือที่เกาหลีเขาจะเน้นแบบว่า หน้าหนาวก็ปลูกผักไม่ได้เนาะ เสร็จแล้วค่ะนี่หอมของเรา เผ็ดแสบตา ปลูกไว้ เอาเข้าช่องฟรีซเวลาจะทานก็แค่ แงะออกมาทานแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆมาก โอเค บีมาแนะนำเรื่องเก็บหอมไว้ทานได้นานๆนะคะ เวลาจะทานต้มผัดแกงทอดหรือยำหรืออะไรเนี่ย ก็ทำแบบนี้เลยค่ะนี่คือถ้าเราซื้อหอมมาเยอะเนาะก็กลัวมันแบบว่าเน่าเสียอย่างเงี้ยทำแบบที่บีแนะนำได้เลยค่ะ ล้างหั่น เอาใส่ภาชนะแล้วก็เข้าช่องฟรีซค่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จาร่างเง